ว้าว ดอกเข้าพรรษาสีขาวของน้าเล็กฮะ ออกดอกให้ชมแล้วในสวนเรานี่ฮะนี่สวยงามเลย นี่ สีเหลืองบานไปก่อนแล้วสีขาวตามมาฮะ น่ารักมากๆเลย สวยงามจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้มาสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กอีกแล้วฮะเห็นรอยยิ้มน้าเล็กเนี่ยมีความสุขแน่นอนนะ เรามาชมไม้มงคลหรือว่าไม้ประดับในสวนของเราฮะ เนี่ย ดอกเข้าพรรษาสีเหลืองหรือว่า หงเหินนะออกดอกให้ชมไปก่อนหน้านั้นแล้วนะน้าเล็กถ่ายให้ชมแล้ว ช่อแรกฮะ แต่วันนี้ มีพิเศษก็คือ หงเหินสีขาวหรือว่า ดอกเข้าพรรษาสีขาวออกดอกให้ชมอีกแล้วครับเนี่ย เป็นไงฮะ สวยงามมากๆเลย พืชตระกูลขิงตระกูลข่าเนี่ย พวกนี้ ถึงเวลา ออกดอกแล้วเรียบร้อยเขาก็จะ ทิ้งใบนะก็คือ ทิ้งต้นทิ้งใบ ก็เหลือแต่เง่านั้น บางที ถ้าเราหลงลืมนะ จำไม่ได้เนี่ยไปเททิ้งเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายฮะ แต่นี้น้าเล็กก็คือไม่ได้เททิ้งก็เก็บกระถางเอาไว้อยู่ พอได้ฝนเขาก็ แทงช่อออก แทงหน่อออกมาว่างั้นเถอะแทงหน่อออกมาเนี่ยมีหลายๆหน่อเลย นี่ ก็ได้มาจากคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมฮะ1ต้นนะแต่ตอนนี้ น่าจะมีหลายต้นแล้วฮะคุณหน่อย เนี่ยสามารถที่จะ ขยายได้อีกเยอะแยะแต่ว่าเอาไว้เป็นกอเลยดีกว่านะสวยๆงามๆนะ อยู่คู่กับ นี่ฮะ หงเหินสีเหลืองหรือว่า ดอกเข้าพรรษาสีเหลืองของน้าเล็ก นี่ ความสุข ของคนที่รักธรรมชาติรักต้นไม้ก็อย่างนี้แหละฮะ มาสุขใจด้วยกันครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ